โอ้ยคือร้อน
อะไรนะ
แตกตื่น
แต่ว่าวันนี้เธอไม่มาหรอกมันแดด
มาแน่นอนได้ห้านาทีให้มาน่ะเขาอยากจะมากับพี่บอยแล้ว
เนี่ยป้าแตนมาแล้วนะครับผม
สวัสดีสวัสดี
ใครถามหาป้านะ
โอ้ยมา
หรือว่าครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
โอ้
มาครั้งแรก
สวัสดีน้องได้อยู่ป่ะเป็นยัง
โอ้ยครั้งแรกเลย
สวัสดีน้องโอมน้องโอม
ครับน้องโอมมาครั้งแรก
น้องโอม น้องโอมจริงๆ น้องน้อง
น้องน้ำมนต์เออน้องโอมว่ะ
น้องโอม
ร้อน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 
น้ำมนต์น้องโอมโอ้
น้ำมนต์มีสะพานใหม่นะลูก
เอาไปดูสะพานไป
หุ่นค่อยมาล่ะ หุ่นส่วนค่อยมาละ
กับตันดัมซิ่งนะครับผม
มีอะไรจะให้อยู่ รู้แล้วยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไม่รู้ไม่ต้องเอา ผมผมอันนี้แอดมินหมดแล้ว
ไปเดินนะโอ้ยไปไปเดิน
อ่านี่น้องพลอยพาไป
ไปกินน้ำเนื้อตำกองโอ้โหสุดท้ายได้น่ะทำมันมันข่อยบ่ได้จ้อยได้น่ะโอ้ยข่อย
ระวังนะเด้อระวังนะเด้อ
ครั้งแรกนะครับของน้องน้ำมนต์นะครับที่มาจำปาดงนะครับผม
โอ้มนมาครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกครั้งแรก
น้ำมนต์มาเด้อนี่แหละ
โอ้หมองนี้เริ่มยุบแล้วด้วยนี่
มันไม้มันอ่อน
ไงน้องน้ำมนต์เดินทางไป
หักนะครับพี่นาทีฮะไม่หักนะ
ระวังระวังตรงไปปลายมันนะ
ผมโดนด่านะเมื่อเช้าทำแบบนี้แหละ ชอบทดลองจัง อะไรที่ไม่อยากให้ทดลอง
ถ้าเป็นคนอื่นไม่โดน
เหนื่อยเหนื่อยมา
เขาก็จะขึ้นเพจยังนะ
ไปลาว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 
เอาออก
ไปลาวไปลาวสะพานมิตรภาพไทยลาว
นี่ครับตีนะป้ามาถึงแล้วนะครับ
ค่า
น้องน้องน้ำมนต์
ค่าเหยียบดินเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่
จ่ายเงินด้วย
สามสิบบาท
ห้าสิบบาทแพงเกิน
สามสิบ
สบายดีจ่ายเงินด้วยครับ
สบายดี
โอ้โหถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องน้ำมนต์เลยนะครับนะที่ได้มาที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
อยากมา
ให้มาดูที่ดินของพ่อกับแม่นะครับ
พามาเปิดหูเปิดตา
อ้าวไปอาดลาดเลยปะเนี่ยน้ำมนต์
ครับ
ป้าป้าป้าเดินขึ้นสะพานดิ
ฮะ
อ๋อป้าแตนเอาป้าแตนข้ามครั้งแรกนะครับผม
มาเต็มเปิดสะพานเลย
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าบอกล้าบอ
มันมืนแล้ว
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
หักโปลงนั่นได้เนาะก็ยืนหัวคักๆเลย
ได้ช็อตเด็ดเลย
หัก
ได้ไหม
ยืนหัวควร
เอ้าใครมานี่สวัสดีครับ เอ้า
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 มีให้มาเหรอ
เมียมาเหรอ
ครับหายหายป่วยแล้วครับ
หายปวดแล้ว นี่ครับไอปี
เอาไปใช่เหรอไปหาเห็ดเหรอบอก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยน้องพลอย
ไปแล้วนู่น
ไปย่า
คน
กลับแล้วเหรอ อันนี้เป็น
ลงคลิปแม่
ครั้งแรกของ
ลุงกินมาได้ไหมอยู่นี่
มาจะ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นมาก
เอามาอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้ลาแล้วมา
เยอะมากเลยไม่เคยเจอ
ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกนี่ คือครั้งแรกของวันนี้นะครับ ครั้งแรกของวันนี้นะครับ ที่มาโคกหนองนานะครับ
ลุงให้ซักผ้าลุงให้ทำงานบ้านดูแลลูกสองสามวันตั้งแต่วัน
อ๋อ
วันอาสาวันพรรษา
ก็ อยู่กับลูกเนาะ
อืมอยู่
ป้าหายไปเนาะ
อืม
นะครับ ที่ป้าหายไปนะครับ
หลายๆวัน
เพราะว่าใช้เวลาอยู่กับน้องๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตะกี้มีแต่งานเนาะไม่ค่อยได้อยู่
วันนี้ก็หลอกเนอะหลอกพี่โอมมาวันเนี้ย
อันนี้น้องโอม
น่าจะคิ้วขมวดแล้ว
ที่ขโมย
ดู TikTok อยู่
เออเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าลูกๆรออยู่บ้านบ้านพ่อใหญ่ชาญนะบ้านบ้านพ่อใหญ่อยู่นี่นะลูก แม่ทำไมแม่มาไม่บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
มาเบียด
แม่ไม่บอกว่ามานาด้วยต้องอยู่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงไม่ต้องบอกด้วยนะ เสร็จแล้วให้กู <laughs> คิดแต่ว่าลูกมา
ขนาด
ถ้าโอมเนี่ยคือจะบอกว่าถ้าจะไปตรงนี้จะไปกี่ที่กี่ที่
น่าจะได้ไปส่ง
เออต้องบอกต้องระบุจังสันพลิกคำบอกน้ำเพลิน
จะได้ไม่ไม่ไม่ได้ไปส่งมาเนี่ยไปส่ง
ฮะ มึงได้ผู้ไปส่งอะไร
เอาไว้ก่อนเนี่ย
มาแล้วนะจะจะกลับแล้วเดินกลับมาแล้ว
คอยถ้าเราได้เวียกได้งานดูคอยสิถือให้อีกเจ้ารู้จักว่า
เรียกเข้าคือไปส่งลูกสลาทะเล
สี่นาทีพระสี่นาที
อีกสี่นาที
จะกลับแล้ว เดินมาพอดี
โอ้ยน้ำมนต์น้ำยากดอกน้ำมนต์นะ
ฮะ
ย่างซ่าๆแน่
เซ็ตแบบ
ไปยังคือเสร็จ
ดูนะน้องน้ำมนต์ก็ไป
ใครวะ
ชมนะฮะบรรยากาศกลางเดชนะซีเดินกลับมา
ไปก็เริ่มปวดหัวแล้ว
ครั้งแรกของน้องน้ำมนต์
คอยนอนบ่เต็มที่
โบสเราก็กลับแล้วครับ FC มาไวไปไว
บ่บอกเนาะคือคือหอดจะยุกว่าแต่ว่าเจ้าอยากกินปันอะโวคาโด
สามคน
สามคนสามคนแต่ว่า แต่ว่าย่านเจ้าบ่กิน
ให้ใครไปซื้อนี่
หนูจะไปซื้อ
ไปเดี๋ยวนี้บ่อีกสองนาที
มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว
ย้ายมาอยู่บนรถอยู่บนรถ
ต้องถามโชเฟอร์นะครับผม
เปล่าเดี๋ยวนะ
มาแป๊บเดียวเองหัวหน้า
ว่าไงมั่งที่นี่สวยไหมสวย ร้อนไปหน่อย
แล้วอยากอยู่ไหมอยากอยู่อยากอยู่นานๆไหมถ้าถ้าไม่แดดนี่อยากอยู่นานๆไหม
เสียงเหมือนลุงเลยอ่ะ
มีน้ำด้วยนะ
แตกหนุ่มแล้ว
ห่วงยางมาลอยนะ
กินอะไรลูกกินอะไรไหม
นี่ไง มีมีลูกชิ้น
เย็นเย็นอะไรไหม
ชิ้นนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อิ่มอยู่อิ่มอยู่
วันไหนจะมาลำครับ
แล้วย่าชื่อเตรียมชุดให้เนาะ
มดแล้วถ้ามีคนให้ลำลำลำ
พูดจะมีมากขึ้น
ไหม
มีมากขึ้นเยอะนะ
อ่าถ้ามีก็ลำถ้าถ้ามีคนให้ลำก็ลำ
เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว
สูงกว่าน้องฟางอีกโอ้สูงกว่าพี่ฟางอีก
ไปนอน
มานะ
นอนเล่นอยู่
สอรี่นะผม
บนบ้านตาชาน
ซื้อกับพี่แอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอามนยืนตรงตรงๆอ่า
เออ
มันเหียนเนี่ย
อืมอุ้ยเพิ่งมาครั้งแรกด้วยอ่ะ
หรือว่ามันจะไปหาเห็ดกับน้องพลอยไม่ไปเหรอ
อ่าน้ำมนต์เพิ่งมาครั้งแรกครับทุกคน
ตอนไหน
เนี่ยเห็ดตรงนู้นอ่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกด้วย
มาที่ทุ่งนาลุงพลนะด้านในเนาะ
เห็ดเพาะ เห็ดเพาะ
มียิ้มด้วยนะครับ ยิ้มหวานด้วยนะครับ
บรรยากาศมากครับ
เคลียร์
พี่น้อง
พอเห็นเคลียร์หาแล้วไม่มี
เหรอเป็นไงเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวชามเป็นไง
วันนี้ก็เลยนะ มาดู
ใหญ่
ใหญ่มาก
ลองของใหญ่
ไอเดียกินหมดแล้วนะครั้งหนึ่งอ่ะ เคยกินหมดแล้วนะ
เอ้ยกินหมด
หายไป
น้ำมูลหมดปะ
พี่โอมบอกฮะทำไมชามใหญ่จังเลยแม่พี่โอมบอก
ขายของหน่อยครับ
อ้าว
ขายของช่วยแม่หน่อยลูก
อ่ะ
ขายของช่วยแม่หน่อยลูก
อ่ะ ฝากซื้อฝาก
อะไร
TP Coffee
สั่งซื้อ
คืออะไร
TP
TP Coffee
TP Coffee
TP Coffee
ผมจะจะโฆษณายังไงเนี่ย
แล้วแต่
ผมผมจะโฆษณายังไงเนี่ย
แล้วแต่
ก็บอกว่า TP Coffee
เออฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยครับ
ดีทีคอฟฟี่เหรอ
เออแล้วอะไรอีก
อ๋อ T TP Coffee ฝากไว้ด้วย นะครับ
ซีบัคทอนพัท
ทีคอฟฟี่ฝากไว้ด้วยนะครับ
ที่
โอเค แค่นั้นแหละ
เอ้
อ่า
ย
เดี๋ยว
เอ้ย น่ารักเลย
น้ำมนต์น้ำมนต์ต้องคิดค่าโฆษณาจากตรงนี้
โอ้
ไปกลับ
พรี
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านยัง
เซนเตอร์คนใหม่
ฮะป้า
ไปยัง
กลับบ้านยัง
ไปยังไปลูก
แม่
กลับบ้านได้ยัง
กลับมาได้ยัง
เอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วนู่นนี้นู่นนี้
โอ้
พี่บอกลูกพี่เลยบอกลูกพี่
ย
พี่นุกลับบ้านได้ยัง
เออ
เอออ่ะนุนุ
หนูหนู
ยังไม่ได้พักเลย
ไม่เป็นไร
ไปส่งน้องแล้วก็ซื้ออะโวคาโดปั่นมาเร็ว
ยัง ยังไม่ได้ทำงานเลยวันนี้
ไปส่งก็ได้แล้วค่อยกลับมาไปส่งก็ได้
เออ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออเดี๋ยวพี่เอ็มไปส่ง
เออตัวเองไปส่ง
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
โอ้
โอ้ค่อย
อ่ะ
ค่อยยีถือให้
บอกอ่าเดี๋ยวเราไปก็ได้
อืมอ่ะ
เอื้อนให้เอื้อนให้มาสั่นเอื้อนหาก็แล้ว
โอเคนะคะคลิปนี้นะคะก็จะไปซื้อถุงมือให้กับ
เพิ่นให้พร้อมพุ่นแล้ว
เอ่อทีมช่างนะคะอ่ะนะน้องมนต์ก็มา
เอ้ยหัวหัวมนขอหน้าปกสวยๆหน่อยมน
อ่ะ
ยกนิ้วโป้งให้ยิ้มยิ้มยิ้มนิ้วโป้งหน่อยแหมเจ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออเดี๋ยวแล้วแจ๋วแจ๋ว.